พลังความรักคืออะไร คือสิ่งที่เราแสวงหาใช่หรือไม่ แท้จริงแล้ว ก็แค่มอบความรักให้กับผู้คน เราก็มีพลังรักแล้วค่ะ เมื่อเราต้องการมีวัตถุสิ่งใด เราก็แค่ช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้มี วิธีที่ง่ายที่สุดในการได้รับสิ่งที่คุณต้องการ ก็คือให้ความอุดมสมบูรณ์นั้นได้หมุนวนไป และช่วยให้คนอื่นๆได้รับในสิ่งที่พวกเขาต้องการ เพื่อที่เราจะได้รับพรที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต รวมถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยนั้น ขอให้เราเรียนรู้ที่จะดีใจและอวยพรผู้คนถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาค่ะ การส่งความคิดที่ดีๆที่ทำให้เขามีความสุข ให้เราส่งความปรารถนาดี คำชื่นชม การชมเชย หรือแม้แต่รอยยิ้ม ยิ่งเราได้ให้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้น เราลองคิดดูก็ได้ว่า อีกชื่อหนึ่งของความอุดมสมบูรณ์ ก็คือการที่เบื้องบนมีความเมตตาอย่างสูงสุด ในการให้เราสามารถมีอะไรก็ได้ทุกอย่าง ตามที่เราต้องการ ด้วยการที่เรายอมรับสิ่งดีงามต่างๆของชีวิต และการมอบสิ่งนี้ให้แก่ผู้อื่น เราจะสามารถสร้างสรรค์ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงให้แก่ชีวิตของเราได้เอง วันนี้ให้เพื่อนๆลองทำตามกฎแห่งการให้ดูนะคะ โดยการให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆแก่ผู้คนที่คุณพบเจอ ของไม่จำเป็นต้องแพง หรือว่ามีราคาใดๆเลยด้วยซ้ำ เราอาจมอบเป็นดอกไม้ มอบรอยยิ้ม มอบคำชื่นชมจากใจจริง การให้ความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การอวยพรเงียบๆอยู่ในใจ แบบนี้ก็ได้ค่ะ และอย่าลืมเปิดใจรับของขวัญทุกอย่างที่จะเข้ามาสู่ตัวเราเอง ด้วยหัวใจและความรู้สึกขอบคุณ วันนี้ที่อยากให้เราน้อมนำบทภาวนาบทนี้เข้าสู่ใจ คือประโยคที่ว่า วันนี้และทุกๆวัน ฉันจะให้ในสิ่งที่ฉันต้องการได้รับ วันนี้และทุกๆวัน ฉันจะให้ในสิ่งที่ฉันต้องการได้รับ ไม่มีโลกธรรมชาติตรงจุดไหนที่จะยึดถือเอาทุกสิ่งทุกอย่างไว้เป็นของตัวเอง ดังนั้น การให้และก็การรับจึงเป็นส่วนที่สำคัญของธรรมชาติแห่งความอุดมสมบูรณ์ ด้วยกฎแห่งการให้มันจึงเรียบง่ายมากๆค่ะ เป้าหมายของวันนี้แล้วก็ทุกๆวัน ฉันจะให้ในสิ่งที่ฉันต้องการได้รับ เป้าหมายวันนี้และทุกๆวัน ฉันจะให้ในสิ่งที่ฉันต้องการได้รับ ฉันจะท้าทายตัวฉันเองในทุกๆวัน ฉันจะให้ ฉันจะให้ และให้ตลอดไป ฉันมีความรักและเมตตาอย่างเหลือเฟือ ฉันพร้อมที่จะให้ทุกคนอย่างไร้เงื่อนไข อย่างไม่จำกัดตลอดเวลาทุกลมหายใจ